สวัสดีครับผมวันนี้ช่องลุงไก่แนะหมายขายเหยื่อนะครับผมจะพาเพื่อนๆนักตกปลานะครับที่ติดตามเพจของลุงไก่นะครับมาแนะนำหมายที่บางแตนนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับซึ่งเป็นแม่น้ำบางประกงนะครับซึ่งติดอยู่กับฉะเชิงเทราไม่ห่างกันมากแค่ข้ามสะพานมาก็จะเป็นบางแตนนะครับผม หมายวันนี้ที่ลุงไก่พามาเป็นหมายที่สามารถเพื่อนๆนะครับเข้ามากางเต็นท์ได้นะครับผมกางเต็นท์ตกปลาข้ามคืนได้นะครับแต่ถ้าใครที่จะมาตกปลาก็ สามารถไปเช้าเย็นกลับได้คือจะเสียค่าสถานที่หนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับการมาตกปลาที่นี่นะครับส่วนคนมากางเต็นท์ที่นี่ เดี๋ยวผมต้องไปสอบถามก่อนว่าถ้ามากางเต็นท์เนี่ย จะต้องจ่ายคนละเท่าไหร่ยังไงนะครับเดี๋ยวผมไปถามป้าที่เป็นเจ้าของนะครับผม หน่อยถ้าเกิดมากางเต็นท์เนี่ยข้ามคืนคิดยังไงครับผม
คนร้อยห้าสิบจ้ะ
หัวละร้อยห้าสิบใช่ไหมครับผมโอเคก็สามารถเข้าแบบ
จ้ะจ้ะ
อ่าตั้งแต่เที่ยงแล้วก็ออกเช้า
เมื่อไรมาเมื่อไหร่ก็
เมื่อไรเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมเอาจ้า
จ้ะ แล้วแต่สะดวก
อ๋อโอเคครับ
เข้ามาไหลออกมาไหลก็ได้
นะครับผมถ้ามากางเต็นท์เนี่ยครับผมก็จะเสียหัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเข้ามาตอนไหนก็ได้ออกตอนไหนก็ได้นะครับแต่ถ้ามาตกปลาไม่ได้กางเต็นท์ป้าจะเก็บอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมค่าสถานที่ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่เราจะมาตกปลากันวันนี้นะครับผม อันนี้ภาพบรรยากาศ โดยรวมของบริเวณลานกางเต็นท์นะครับผม จะมีห้องน้ำให้บริการนะครับ เพื่อนๆสามารถพาครอบครัวพาเพื่อน พาแฟนมานั่งตกปลาชิลๆนะครับ เนี่ยครับมีห้องน้ำถึงสองที่มีห้องอาบน้ำ นะครับผมมีลาน นะครับ เป็นที่ตกปลาที่สะดวกมากครับผมสำหรับการพาครอบครัวมานะครับ นี่คือลานจอดนะครับ โอเคไงเราไปดูกันครับว่าเราวันนี้จะตกปลาได้หรือเปล่า เหยื่อโซนนี้ส่วนใหญ่เป็นใช้เหยื่ออะไรครับเนี่ย
เหยื่อผมใช้ขนมปัง
ขนมปัง
ปังเขาธรรมดาเนี่ย กับอะไรนะ ของ ซื้อร้านข้าง
อื้อหือส่วนใหญ่จะเป็นพวกเหยื่อขนมปังอะไรอย่างงี้เป็นปลาน้ำจืดใช่ไหมพี่
ๆใช่
พวกปลากดมีไหมครับ
ปรากฏมีมี แต่ว่าต้องใช้กุ้งอ่ะ
อืม
ผมไม่มีกุ้งไง
อืม ถ้าใช้เป็นพวกเหยื่อหมักได้ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นเจ้าถิ่นเขาเขาก็ใช้กุ้งอ่ะ
อืม
เห็นที่เขามาตกกลางคืนเขาก็กุ้ง กุ้งอะไรนะกุ้งกุ้งป๊อกเหรอเรียกกุ้งป๊อก
อ๋อ นี่ครับ สำหรับเพื่อนๆนักตกปลานะครับผมที่ชอบสายแคมป์และตกปลา ได้นะครับผมแนะนำสถานที่ที่นี่นะครับผม บรรยากาศนะครับพื้นที่เหมาะกับการกางเต็นท์และตกปลามากครับตลิ่งกับน้ำก็ไม่สูงมากนะครับ สามารถตกปลาได้ นี่ครับมีพี่ๆนักตกปลาเขานั่งตกกันอยู่นะครับผม ฝนตกแล้วครับผม อากาศเย็นมาก บรรยากาศชิลๆนะครับ มาช่วงน้ำหลากก็ลำบากหน่อย น้ำมันสูงนะครับผม นี่ถ้ามาช่วงน้ำแห้งๆลงหน่อยเนี่ย นั่งตกสบายเลย บรรยากาศดีครับ ลม ปลาก็ตอดนะครับ แต่ผมตวัดไม่ติดไม่รู้ปลาอะไร ดึงแรงเหมือนกัน ดึงเอา ดึงเอา แต่ไม่ติดเบ็ดเลย อุ๊ย ได้แล้วตัวแรก อือหือ ตะเพียนหางแดงนะครับเนี่ย เนี่ย นี่ มีปลานะครับ มีปลาตะเพียนหางแดง ตัวที่หนึ่ง ได้ครับ อืม <laughs> ตัวที่สองได้แล้วครับผม เป็นปลาแขยงนะครับผม อืม ไม่แขยงกดเหลือง กดเหลืองนะครับผม นี่ครับ กดเหลือง อืม มาแล้วกดเหลือง กดเหลืองมา คุณ กดเหลืองตัวเล็ก อืม ครับผม ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่ลุงไก่จะต้องได้กลับบ้านแล้วนะครับผม เนื่องจากฝนตกทั้งวันนะครับ ทำให้วันนี้ก็ได้ สองสาม ตัวนะครับผม ได้ปลาไม่ใหญ่มาก อาพอดีลุงไก่ก็ไม่ได้เตรียมเหยื่อมาด้วยครับก็เลยเอาเหยื่อหมักธรรมดาครับมาตกตามหลักนี้ถ้ามีกุ้งก็อาจจะมีลุ้นมากกว่านี้นะครับ หมายที่ลุงไก่มาวันนี้มันเป็นหมายกางเต็นท์คือเป็นลานกางเต็นท์นะครับที่บางแตนซึ่งที่บางแตนเนี่ยก็จะมีหลายลานนะครับแต่ที่วันนี้ที่ลุงไก่มานี่คือลานชื่อลานนัดพบกางเต็นท์นะครับผมถ้าการที่มาใช้บริการที่นี่นะครับถ้าใครมากางเต็นท์นอนค้างคืนเนี่ยจะเสียหัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้ามาใช้สถานที่แค่ตกปลาไปเช้าเย็นกลับเนี่ยจ่ายแค่ร้อยเดียวนะครับห้องน้ำสะอาดจอดรถสบายนะครับตลิ่งไม่สูงมีที่ศาลาสำหรับตกปลาได้หลบร้อนได้นะครับเหมาะสำหรับพาครอบครัวมา ปิกนิกช่วงวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าคลิปเนี้ยมันมีประโยชน์กับพวกเพื่อนๆนักตกปลานะครับก็ยังไงช่วย กดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวลุงไก่ก็จะแนบ แผนที่ไว้ใต้ลิงก์คลิปเหมือนเดิมนะครับหวังว่าจะติดตามผลงานกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วเข้ามาดูกันว่าใน คลิปต่อไปเนี่ยลุงไก่จะไปไหนต่อนะครับก็ตามกันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมวันนี้ก็ขอจากไปด้วยวิวสวยๆของ สถานที่ที่สำหรับตกปลานะครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับ